สวัสดีค่ะ วันนี้มาอยู่กับชาญในเกม Line Pay นะคะ ก็สำหรับวันนี้ชาญจะพาเพื่อนๆไปหมุนกาชาปอง VIP ประจำเดือนกุมภาพันธ์นั่นเองนะ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะว่ากาชาปองประจำเดือนแห่งความรักเนี่ยจะเป็นลักษณะยังไงนะ กดเข้าไปที่ลูกโป่งอีเวนต์เลยนะฮะ ตู้แห่งความลับนะ เราไม่แน่ใจว่าจะมีโอกาสได้ไข่หรือเปล่านะ เพราะว่าหินนี่มัน หินกับชาวีมันก็ค่อนข้างที่จะยากมาอยู่แล้วนะ โอเคเรากดเข้าไปที่อันนี้เลยนะ VIP เดือนกุมภาพันธ์นะคะ เป็น Love is War นะ ก็จะมาในโทนสีขาวแดงนะ ตอนแรกเนี่ยฉันนึกว่ามันจะแบบสีชมพู สีชมพูแน่เลยแบบโหเดือนแห่งความรักโอ้ไปไปมาๆคือเป็นสีขาวแดงนะ เป็นโทนสีที่ฉันพอใจมากเลยนะ สีโทนเดียวกับฮาโลวีนเลยนะ โอเคโบนัสอีเวนต์นะคะ ก็กด 1 ครั้งเนี่ย ก็จะเป็นเหรียญของ Story World นะ กด 10 ครั้งเป็นเหรียญตา กด 30 ครั้งเป็นบอลลูนอีเวนต์นะฮะ Special Event อัปเกรด VIP ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะ ได้ชุด ได้วิก ได้อะไรก็ว่าไปนะ ก็เดี๋ยวครั้งแรกเนี่ย เราไปกดด้วย1 cash ก่อนนะ แล้วก็ฉันมีบัตร VIP ที่ดองเอาไว้เยอะพอสมควรนะ เดี๋ยวก็จะกดให้ได้ดูกัน เราจะยังไม่ดูของนะฮะ ว่าในกาชามีอะไรบ้างนะ ก็เดี๋ยวประเดิมไปเลย1ครั้งนะ ดูดิว่าวันนี้เซบาสเตียนจะทำงานไหม หุยขึ้นมาแล้ว ของดีแน่นอน <laughs> แม่งเอ้ย โอ้โห ขอแคปเก็บหน่อยเถอะ สุดยอดไปเลยนะคะ คือประเดิมด้วยเก้าอี้อีพิกเลยนะคะ แบบว่า <sighs> ขอบใจ แม่ง ฉันไม่รู้จะพูดอะไรเลยอะ คือคิดว่า เอ้ย คงได้เก้าอี้อีพิกแหละ แต่ว่าไม่คิดว่าจะได้เร็วขนาดนี้ <laughs> บ้าเอ้ย โอเค ไปดูบ้านหน่อยนะคะ บ้านก็สวยอีกแล้ว ถามว่าอยากได้อะไรก็อยากได้บ้านเหมือนเดิมนะ บ้านเป็นสีขาวแดงแล้วก็ใหญ่มากเลยนะ SE ก็จะเป็นโลง น้องเป็นโลงศพนะฮะ ดูทรงก็รู้แล้วว่าเป็นโลงศพ คือธีมรอบนี้มันเป็นวาเลนไทน์จริง แต่ว่ามันเป็นแบบเหมือนมัมมี่นะ เพราะว่ามันมีพวกผ้าพันเยอะ แล้วก็หินของตู้ VIP รอบนี้พิเศษหน่อยที่เป็นเมคอัพ epic ปกติอ่ะมันจะเป็นอย่างอื่นที่ไม่ใช่เมคอัพ epic นะฮะ ดูเมคซิ ธีมนี้ทำดีนะ เป็นแบบว่าเอากุหลาบมาสีแดงอะไรแบบเนี้ย เมคอัพก็สวยอยู่นะฮะ แต่ว่าตาใหญ่ไปหน่อยนะ ถ้าน้องตาเล็กกว่านี้ได้สักนิดก็อาจจะดีนะ อันนี้เป็นวิกตัวชายนะ เป็นวิกตัวชายที่มุ้งมิ้งมากเลยนะ วิกอันนี้สวย แล้วก็เป็นผ้า เป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ ผ้าพันนั่นแหละ อันนี้เป็นชุดของตัวชายนะฮะ ของที่อยากได้หลักๆนะ ก็น่าจะเป็นของตัวชายนะ เมคอัพต่างๆ แล้วก็ บ้านแน่นอน เราอยากได้บ้านนะ ได้บ้านได้สวนอะไรเงี้ย สวนนี้ธีมสวยนะ ขาวแดงถือว่าเป็นสีที่สวยอยู่แล้วนะ นี่ดูสวนเขา <laughs> เก้าอี้ epic ขอบใจ โอเค เดี๋ยวเราไปใช้บัตร V กดกันเลยดีกว่านะ <laughs> ฉันหมดคำจะพูดอะ โอเค เราไปกดกันเลยนะฮะ คือหลายๆคนอาจจะสงสัยว่า เอ้ย พี่ชายหายไปนานมากเลย หายไปแบบเป็นเดือนเลยนะ อะไรเงี้ย แล้วก็ไม่ได้ลงคลิป ย้อนหม้อ โอ้ ได้ชุดตัวชายนะฮะ ย้อนหม้อกาลเวลาด้วยนะ คือที่ไม่ได้ลงคลิปย้อนหม้อกาลเวลาเป็นเพราะว่าคลิปมันมีปัญหาตอนที่อัปโหลดนะฮะ มันอัปโหลดไม่ได้นะ แล้วก็คือเหมือนคลิปเสียนะ เปิดไม่ได้เลย ฉันก็เสียดายอยู่เหมือนกันนะ เพราะว่าตอนที่ย้อนหม้อนั้นอะ คือเกลือแบบเกลือหยาบมากเลยอะ คือถ้าทุกคนได้ดูอะ คงแบบ พี่ชัน พี่เลิกเล่นเหอะเกมเนี้ย <laughs> แทบไม่ได้ของดีๆเลยเมื่อเดือนที่แล้ว ก็เจ็บช้ำน้ำใจนะ แต่ว่าไม่เป็นไร รอบนี้ฉันจะ แก้ตัวใหม่ ได้เป็นอาบน้ำนะ เดี๋ยวคอยดูเลยเนี่ย ฉันดองเพชรมา 300,000 กว่าเพชรนะ เดี๋ยวคอยดูเลยคลิปย้อนหม้อรอบนี้ ผมจะต้องแบบได้แต่ของดีๆ เจอแต่กาชาดีๆ เดี๋ยวคอยดูได้เลย เซบาสเตียนขึ้นมาแล้วนะ บ้าน โอ้ได้เป็นสวนนะฮะ แชร์ไว้ ยังไม่ได้ฟัง player ของเลยนะ ไปต่อนะ อันนี้น่าจะเป็นใบที่5แล้วนะ เมื่อกี้เราได้วิก เอ้ย เราได้วิกตัวผู้หญิง วิกตัวผู้หญิงสวยนะ อันที่ฉันได้อะ เซบาสเตียนมาอีกแล้ว บ้าน อ๋อ ได้เป็นชุด SR นะฮะ ชุดที่จะต้องเป็นหินไขตู้สัตว์เลี้ยงนะ เดี๋ยวพอถ้าเรากดกาชา V เสร็จใช่ไหม เราจะไปที่ Story World กันนะฮะ นี่เป็นน้องปาก ไปต่อ ดูดีว่าเราจะได้เมคอัพสักอันหนึ่งไหม ฉันกดแล้วมันไม่ค่อยได้เมคอัพอะ ไม่รู้ว่าทำไม <laughs> ขอบใจสำหรับแป้ส่วนนะ เซบาสเตียนไม่ค่อยทำงานเลยนะฮะ ออร่าก็อยากได้นะ ออร่านี้แอบคล้ายๆกับไอ้ Sunshine Memory ด้วยนะ อันที่เป็นเหมือนกำแพงอะ ได้เป็นที่ปิดตานะคะ โห เซบาสเตียน คุณไม่ทำงานเลยนะครับ คุณเซบาสเตียน คุณโผล่ขึ้นมาบ่อยๆหน่อย แต่รู้สึกไม่มีอะไรพีคเท่าอันแรกแล้วนะ ที่กดแล้วแบบได้เก้าอี้ epic คนเราอะเนาะ ฉันคิดว่าฉันจะจัดบ้านแบบเวอร์ๆสักครั้งหนึ่งนะ ไหนๆฉันมีแต่ของเวอร์ๆได้เหรียญตาแล้วนะ โอ้ ได้เป็นออร่า SR นะฮะ กดแชร์เลย โอเค กดไปแล้ว 10 ครั้งนะ เดี๋ยวไปกดต่อ บัตรยังไม่หมด ยังมีบัตรอยู่นะ ใครที่เป็นเพื่อนกับฉันในเกมเนี่ย ก็แวะมาลูบหัวลูกแมวได้นะ คือตอนนี้จัดบ้านใหม่แล้ว แต่ว่ายังไม่ได้ทำคลิป บ้านรอบนี้นี่เรียบมาก เรียบกว่ารอบแรกอีก รอบแรกมันเป็นธีมวันคริสต์มาสใช่ไหม แต่รอบนี้แบบจัดสีขาวเรียบๆเลย อันนี้เป็นแก้มนะ แก้มรูปหัวใจ ทำไมดูไม่ค่อยได้ของที่มันแบบเซบาสเตียนโผล่เลยวะ เดี๋ยวเราลองไปเทสของหน่อยนะ อ้าว เอ้ย ตู้จดหมายหาย เกมผมค้างน่ะ อ้าว น้องเกม อ้าว หลุดเลย อะไรกันครับเนี่ย เกิดอะไรขึ้น ผมงงไปหมด ทุกคน เกมค้าง เกมค้างแล้วแบบน้องก็เด้งออกมาเลย คือเกิดอะไรขึ้นวะ เชอรี่ เชอรี่ทำแบบนี้กับฉันไม่ได้นะ เชอรี่เอาตัวฉันคืนมา ดูเชอรี่เขาทำกับฉันสิ อะไรกันครับเนี่ย โอ้ยอย่ามาค้างได้ไหมเนี่ย เผื่อแบบ เฮ้ย ดวงกำลังจะมาแล้ว เราก็แบบเกมค้างไปเลยอะ ร้ายมากเลยนะฮะ เอาจริงเมื่อกี้ตกใจเหมือนกันนะ แบบว่า <laughs> อยู่ดีๆมันก็เด้งออกไปเลยอะ กลับมาแล้ว กลับมาแล้ว โห อกสั่นขวัญแขวนไปหมด โอเค เรากลับมาแล้วนะคะ ให้น้องเกมเขาเซ็ตตัวสักนิดนึง หมุนไป ฉันไม่รู้ว่ามันเป็นที่เกม เป็นที่โทรศัพท์ หรือว่าเป็นที่เน็ตนะคะ ที่ทำให้มีสภาพแบบนี้ แล้วก็ต้องขอโทษทุกคนที่ เกมหลุดกระทันหันด้วยนะ อาจจะแบบเสียเวลาตรงนี้ไป 2-3 นาที โอเค เราไปกดต่อเลยนะ เฮ้ย เกมหลุดแบบนี้เข้ามาแล้วก็ต้องได้ของดีๆ เป็นการทดแทนแล้วนะ อ๋อ โอเค เหลือเป็นบัตรนะฮะ ไป เนี่ยเกมมันกระตุกกระตุกนะ โอ้โห อ๋อ ได้เป็นหมวกนะ เฮ้ย ฉันจะไม่ได้หินจริงๆหรอ เหมือนจะไม่ได้หินจริงๆเลยอะ หินขายตู้อะ แล้วก็จะไม่ได้ SE ด้วยหรอ ไม่ได้บ้านด้วยงี้ปะ โอ้ย ได้ของซ้ำแล้วนะฮะ เดี๋ยวขอไปเทสของแป๊บนึง เนี่ยมันไม่ขึ้นเป็นหินแล้วนะ วิกอันนี้ก็น่ารัก เราอยากได้บ้านอะ บ้านหรือสวนก็ได้นะ โอเค เราไปกดต่อนะ ตอนนี้น่าจะเหลือบัตร V อีกสัก ไม่ถึง10ใบนะฮะ เซบาสเตียน ขึ้นมาแล้ว ขอของดีๆหน่อยครับ <laughs> ของซ้ำ เอามาทำไม โอ้ย ออร่า ultra rare ยังไม่ได้เลย เอาของซ้ำมาให้ มันน่าไหมเนี่ย เกมนี้นี่มัน กดอยู่หลุดแล้วยังจะเกลืออีก ชุดซ้ำนะ ตอนแรกมาด้วย energy แบบเต็มร้อยมาก แต่พอกดมาเรื่อยๆแล้วแบบ อีกแล้วเหรอ เดือนนี้ก็ไม่รอดเหรอ ของที่ อยากได้ยังไม่ออกนะ วิกตัวชัยไม่ออกเลยมั้ง เอาล่ะ มาดู5ใบสุดท้ายนะ <laughs> มันจะไม่มีอะไรดีๆออกมาเลยเหรอวะ ถามจริง อุ้ย ได้แล้ว วิก ultra rare นะคะ ปกติอะวิก ultra rare มักจะเป็นหินในการไข ตู้แห่งความลับ แชร์ไม่ได้ด้วย แต่ว่ารอบเนี้ย ไม่ใช่น้องวิกนะคะ เป็นน้องเมคอัพ ซึ่งปกติอะชาน่ะเป็นคนที่กดไม่ค่อยไม่ได้เลยอะ เมคอัพ epic น้อยมากที่แบบ จะดวงดีแล้วก็ได้มานะ ขึ้นมาทำงั้นแหละ โอ้ ได้เมคอัพสีฟ้านะฮะ <laughs> อยากได้อันสีม่วงมากกว่า <laughs> โอเค เอ้ย แต่ก็ยังดีที่ได้บ้างนะ ก็ดีกว่าไม่ได้เลยนะ ไปอีก อีกสักนิดนึง โอ้ย เซบาสเตียนไม่ขึ้นนะ ได้ชุดตัวหญิงนะ ดูดีว่า เราใกล้จะ หมดแล้วนะบัตร ไม่แน่ว่าฉันอาจจะไปกดอีกสัก10ทีแยกนะฮะ แบบอัดอั้นตันใจ โอ้ ได้ของซ้ำ ได้ของซ้ำอีกแล้ว ใบสุดท้ายนะ สำหรับบัตร VIP นะ ฉันไม่แน่ใจว่าฉันกดไปทั้งหมด กี่ครั้งกันแน่นะ โห เซบาสเตียนไม่ขึ้นเลยฮะ โอ้โห เฉพาะชุดนี่คือ3ชุด พระเจ้า ให้ตายเถอะ ก็คือไม่ออกนะฮะ นี่ก็ไม่ออกนะฮะ ดูดิ ดูดิ แบบ ไม่ออกเลยอะ <laughs> เฮ้ย รอบนี้ไม่มีต่างหูแฮะ เฮ้ย มันไม่สาแก่ใจนะ เดี๋ยวไปกดสัก10ทีนะ ที่เป็นกดแยก โอเค เป็นกดแยกนะคะ ไอเทมต่ำสุดก็จะเป็น SR นะ ก็เดี๋ยวไปลุ้นกันว่าเราจะได้หินไขตู้แห่งความลับหรือเปล่า กดเลยจ้า ขอให้ได้บ้าน ขอให้ได้บ้านด้วยเถอะ ขอร้องล่ะ ขอร้องล่ะ <laughs> อยากได้บ้านอะ อยากได้บ้าน ได้เป็น บอลลูนอีเวนต์แล้วนะ ซ้ำ โอ้โห โอ้อะไรเนี่ย แรงมาก ถามจริง โอ้โห พูดไม่ออกบอกไม่ถูกเลยอ่ะ โอ๊ย อะไรวะเนี่ย โอ้โห ดูดิ วิกตัวชายยังไม่ได้อะ คิดดูดิ แบบเฮ้ย มันใช่เรื่องปะเนี่ย โอ้โห โมโหจังเลยนะ ออกไปดูแคทแป๊บนึงนะ โอเค เดี๋ยวกดอีกสัก <laughs> 10 ครั้งอีกสักรอบนึงนะ โอ้ย เห็นแล้วมันหงุดหงิดมากเลยอะเมื่อกี้ อะไรวะน่ะ ไปไปไป ขอของดีๆเถอะ ขอร้อง ขอร้องล่ะ ของที่อยากได้อย่างน้อยต้องสักอันไหมเฮ้ย ฉันโคตรเกลือเลยอะ โอ้โห ชุดซ้ำอีกนะ อุ้ย ออกแล้ว อีปิ๊ก ชุกชุก แบบว่า เป็นอาการพูดไม่ออกบอกไม่ถูกนะ แบบ แม่งเอ้ย โอเค อย่างน้อยก็ได้ หินนะฮะ โอ้โห แรงมากเลยอะเมื่อกี้ ดูดิ แบบดีนะ ที่ได้อันนี้ SE ก็ไม่ออกนะ เมค แล้วก็ออร่าพวกนี้ไม่ออกเลยนะ สุดๆมาก เก้าอี้อีพิก2ตัว ให้ตายเถอะ โอเค เดี๋ยวเราไป <laughs> Story World กันนะ โอ้เสีย cash ไปตั้งเยอะ เสีย cash ไปตั้ง200กว่า cash นะ เพื่อกด <laughs> ขอบใจมาก ขอบใจความเกลือนี้นะ โอเค เดี๋ยวเราไปที่ Story World กันนะ เราอาจจะได้เมคอัพใน Story World ก็ได้ ใครจะไปรู้ใช่ไหม ปลอบใจตัวเองนะ ก็ <laughs> 3 เหรียญนะ เราจะกดอันบน2 อันล่าง2 เหมือนเดิมนะ เริ่มที่อันบนก่อนเลย ไม่ได้ละ ได้เป็นที่กั้นนะ โห แต่ชันจุกมากจริงๆนะ กับการ แบบ2ตัว เห็น player ของสวนเมื่อกี้ปะ 3 อันแล้วมั้งที่ได้อ่ะ เกินเบอร์มากๆ โอ้โห แล้วเชอรี่อ่ะ เขาทำเหมือนแบบสวนเขาอะ ตั้งได้3อันเลยมั้ง มันตั้งได้แค่อันเดียวให้มาทำไมตั้งเยอะแยะวะ บ่นหนักมาก เพราะว่าเกลือหนักมาก หัวร้อนนะเนี่ย แบบกดแบบ แต่ถือว่าฉันอาจจะตัดสินใจถูกก็ได้นะ ที่แบบ ยังไงอะ กด 10 อีกรอบเนี่ย อย่างน้อยก็ได้เมคอัพนะ โอเค ก็ไม่ได้นะสำหรับ Story World นะ <sighs> ปวดหัวเลย โอเค เดี๋ยวเราไปดูของที่กดมาได้กันดีกว่า ไปเลย กดเข้าไปที่ตู้เสื้อผ้านะ กดเข้าไปด้วยความชอกช้ำและกำใจ โห เราไม่ได้แบบออร่าอันใหญ่ๆเลยอะ แย่มาก โห ดูของซ้ำดิ <laughs> ส่วนมากจะไปได้พวกเฟอร์นิเจอร์แล้วก็สวนนะฮะ โอเคดู อ๋อ น่ารักอยู่ ได้อยู่ แล้วก็วิก ตัวใส่วิกตัวชายใช่ไหม แล้วก็เป็น โห ดูชุดดิ คนเราจะได้ชุดอะไรเยอะแยะครับเนี่ย รองเท้า แล้วก็อันนี้แล้วกัน แล้วก็อันนี้นะ แล้วเราก็แบกอันนี้ด้วย อ้าว ถ้าแบกอันนี้ก็จะถืออันนี้ไม่ได้ โอ้โห ใจร้ายที่สุด แล้วก็ไม่ได้ ultra rare มาเลยนะ ฉันอะ แต่งเป็นแบบนี้ดีกว่า โห มันไม่มีแบบออร่าข้างหลังเลยอะ เอ๊ะ ไอ ultra rare ที่เป็นวิกไปไหนวะ วิกตัวหญิง เดี๋ยวไปเปลี่ยนของในสวนแป๊บนึงนะ อือหือ อือหือ ดูดิ ดูความได้ของซ้ำๆมานะฮะ แปลว่าได้ในบ้านมาแน่เลย ไอ้ player เนี่ย รู้สึกว่าได้ player เยอะมากเลยนะเมื่อกี้ เดี๋ยวเข้าไปดูในบ้านนะ โอ้ จนแบบ หมุนจนจุกอะคือตอนแรกอะแบบว่า ฉันอะอารมณ์ดีกว่านี้มากเลยนะ แต่ว่าเสียงตอนนี้คือแบบ คิดไว้แล้วว่าแม่งจะต้องเป็นแบบนี้ <sighs> เกมค้างอีกแล้วนะ เบื่อเกมมันเป็นอะไรวะ หรือว่าเพราะว่ามันเปลี่ยน VIP ใหม่ มันก็เลยแบบค้างๆปะ เนี่ย ของไม่ขึ้นเลยสักอย่างเดียว โอ้ ดูดิ ดูความของนะฮะ อือหือ เป็นของซ้ำเนี่ย เก้าอี้อีพิก2อันอะ โอ้ เดี๋ยวลองแบบแต่งบ้านด้วยของพวกนี้ เกลือจังเลย จุกไปหมดแล้ว จุกอก ก็ skin สวนก็ไม่ได้ บ้านก็ไม่ได้ SE ก็ไม่ได้ ออร่านี่ ออร่า ultra rare ไม่ได้เลยนะ ได้แต่แบบของซ้ำเยอะมากนะ โอเคก็เป็นประมาณนี้นะคะสำหรับ VIP ประจำเดือนกุมภาพันธ์ที่ เกลือมากเลย ก็ใครที่ไปหมุนเนี่ยก็ขอให้โชคดีได้ของที่อยากได้นะ อย่าเกลือแบบฉันนะ ให้ฉันเกลือคนเดียวก็พอแล้ว ฉันไม่อยากให้ใครชอกช้ำแบบฉันอีกแล้วนะ พอ ก็เดี๋ยวเราคลิปต่อไปนะคะ มาลงหม้อกันดีกว่า ก็เดี๋ยว <sighs> เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย